สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูรถขุดนะครับ วิดีโอที่สามนะครับสำหรับโกเบ รุ่นสิบแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอส เอ็ม ใบแท็กแปดสิบเซนนะครับ roller เอาการข้างละตัวนี่หว่า roller เจ็ดตัว carrier สองตัวนะครับ การ์ดข้างละตัวนะครับแม่ตอนแรกผมพูดว่าการ์ดข้างละสองไม่ใช่นะครับ การ์ดข้างละตัวนะครับ วิดีโอนี้ เขาจะเลิกงานแล้วครับ เขาจะเลิกหกโมงนะครับ ก็เลยพามาดู ไม่รู้ว่าเขาจะทำตอนมืดหรือเปล่านะครับ แต่อันนี้ใกล้จะมืดแล้ว ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไฟหรือเปล่านะครับ อ่ะ อันนี้มันยังไม่มืดไง ก็ดูได้นะครับ แต่ว่า เขาจะทำจนมืดหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอ้อมไปดูบั้นท้ายนะครับ แล้วก็ค่อยอ้อมมาดู อ่า ข้างหน้านะครับ โอ้โอ้ยกแล้ว <laughs> ยกแล้วเอ้ยเอ้ย ยก ยก สวยมากครับโกเบโก้ แต่งด้วยนะครับ แต่งซิ่งด้วย แต่งสวย มีกระจกนาซามีมิชลิน นะครับผม อะไรอ่ะที่เขียนอยู่ข้างหลังคืออะไรอ่ะ อะไรวะ ฮีไม่โกหก อะไรวะเนี่ย เอา เดินครับ ปั้นงานปั้นคันนา งานลอกนาทำทางแล้วกันนะครับ ปรับรัศมีโค้งให้ตรงแล้วกันนะครับ ปรับรัศมีโค้งให้มันตรงเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะโค้งมาใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะลอกออกนะครับ เห็นไหมมันจะโค้งมานะครับ เดี๋ยวเขาจะลอกออกให้มันตรงนะครับ ดันหน่อยครับ ดันหน่อยครับ นี่ครับ ดันหน่อยครับ ดันหน่อยเด้ เออ ดันแหละ มามาดูท้ายหน่อยคุณผู้ชม ท้ายนะครับนี่ ท้ายสวยๆท้ายมนๆนะครับ ท้ายเขาจะใหญ่กว่ารุ่นแปดนะครับ รุ่นแปดนี่ท้ายเล็กนะครับ ฟังเสียงครางนะครับ บั้นท้ายนะครับ ไม่มีกล้องหลังนะครับ ไม่มีตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ ไม่มีไฟท้ายนะครับ ตัดไฟท้ายออก เอกลักษณ์ของโกเบนี่คือมีไฟท้ายนะครับ แต่ว่า รุ่นนี้คือเป็นรุ่นแรกที่ตัดไฟท้ายนะครับ ใกล้จะมืดแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวดูตอนเลิกงานเลยเนาะ นี่ครับ ปรับรัศมีโค้ง ให้มันตรงนะครับ ให้ให้ให้ทางตรงอ่ะก็คือทางจะเป็นทางตรงอ่ะ นะครับผม จากทางโค้งก็จะกลายเป็นทางตรงอ่ะนะครับ เอา <laughs> คนขับเหม่อ นะครับ คนขับเปิดเพลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ฟังเพลงทำงานชิวๆครับ แต่ว่าถ้ามันเครียดก็ปิดเพลงนะครับ ถ้างานมันเครียดเนี่ยปิดเพลงนะครับ เอส เอ็ม โอ้บันไดสวยมากเลยนี่นี่อันนี้คืออ่านว่าอะไรวะผมอ่านให้ฟัง ฮีไม่โกหกก็ ก็อะไรก็โขกรถ อ๋อก็โบกรถพี่ได้อ๋อ ใช่หรือเปล่าวะผมอ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย อาริยะนะครับผมอันนี้สติกเกอร์ของ อาริยะนะครับ แม่ใหม่ใหม่เอี่ยมเลยอ่ะ อ๋อฮีไม่โหนกอ๋อ ฮีไม่ฮีไม่โหนกก็โบกรถพี่ก็ได้นะครับผม ก็โบกรถพี่ได้ กว่าจะอ่านได้นะครับ พระเจ้า สติกเกอร์เต็มครับแต่ง นี่ครับ แต่งแรง ไว้แซงผัวมึง ใช่ไหม โอ้ยสติกเกอร์มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับผม อ่าฟังเสียงบั้นท้ายแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้า ว่าไฟจะสว่างแค่ไหน ปรับรัศมีโค้งให้ตรงนะครับ เสียงคางนี่สุดยอดมากเลยอีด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 นะครับ เสียงคางเขาจะเป็นเอกลักษณ์นะครับเสียงแคทก็จะเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งซานี่ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ เอาเดิน อ่าเห็นไหมปรับรัศมีแล้ว ขยับตัวเดินแล้ว รัศมีนะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ สังเกตได้ว่ามันจะโค้งนะครับ มันจะโค้งนะครับนี่เราก็เขา ก็จะปรับให้มันตรงนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันนะคุณผู้ชม ได้ดูว่ามันโค้งแค่ไหน อ่านี่เห็นไหมรัศมี ทางอันเดิมมันจะโค้งไปอย่างนั้นนะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวก็จะลอกกลับมา ตรงนี้ก็จะโค้งไปนะครับเขาก็จะทำให้มันตรงนะครับนู่นไปถึงนู่นนะครับตรงเลยนะครับอันนี้จะตรงไปเลยนะ จะตรงไปเลย ดูกันนะครับ จะมืดแล้วคุณผู้ชม แต่ว่ายังไม่ถึงกับขั้นเปิดไฟนะครับ <coughs> เฮ้ย เขาจะเลิกงานหกโมงอ่ะผมคิดว่าเขาน่าจะเลิกก่อนนะครับน่าจะเลิกก่อนเปิดไฟ เพราะว่าน่าเขาไม่น่าจะทำ จนมืดหรอก โอ้ฝุ่น ฝุ่นเยอะมาก เอ้ เอ้ย ปรับรัศมี โค้งให้ตรง งานก็ ใช้ได้นะครับ ก็ ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะครับ โดยใช้ดินจากตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมเขาขูดออกแล้วเห็นไหม จะขูดออกให้มันตรงนะครับ เฮ้ยตรงยังไงมันตรงอ่ะ ทำงานแบบนี้ใครก็ชอบนะครับโอ้โหเร็วมากเลยอ่ะ ฝีมือมากนะครับ งานชั่วโมงครับ คนขับเปลี่ยนเพลงหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้คนดูเห็นหรือเปล่านะ ถ้าถ้าไม่มองเนี่ยขับไม่ได้นะครับคนตาบอดขับรถขุดไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องใช้ตานะครับ คนขับไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะครับ อ้าวพอยัง พอยังพอยัง ยังไงครับยังไง เล็งเหรอโอ้มีกระดกนะครับ นี่ ยังครับยังยังเอ้ยเอ้ย เอ้ย อือหือ ดินแข็งนะครับต้องใช้ฟัน ใช้ฟันนิดนึง นี่ครับเริ่มปรับรัศมีให้มันตรงนะครับ แต่ตรงนี้ช่วงโค้งนะครับช่วงโค้งพอดีเลย คือถามว่าถ่ายแบบนี้มันถ่ายได้ไหมมันถ่ายได้นะแต่ว่ามันภาพมันจะไม่สวยนะภาพมันจะดูเดิมๆดูธรรมดา ฝุ่นเยอะมากคุณผู้ชม คนขับเหม่อบ่อยนะเนี่ย โอ้เออ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะวิ่งดินหรือเปล่านะครับ แต่พรุ่งนี้ไม่น่าได้มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายรถไฟนะครับ แค่นี้ก็พอแล้ว นอกจากว่าจะหาปลา เดินครับเดิน ยังครับยัง ปรับรัศมีอยู่นะครับ ปรับรัศมีแนวโค้ง โอ้ดินแข็งมากเลยอ่ะ นี่ครับเขาทำทำแนวนะครับต้องทำแนวนะครับ ขุดทำแนวแล้วก็ตรงกลางเนี่ยถ้าดินไม่พอก็สามารถที่จะ หาที่อื่นมาใส่ก็ได้นะแต่ว่าเน้นทำแนวก่อนนะครับ แต่ว่าดินดินแค่นี้ก็พอครับผม ฝุ่นเยอะมากรู้สึกว่าผมจะอยู่ใต้ลมแล้วเนี่ย เอ้ย โอ้ฝุ่นกระจาย จะมืดแล้วคุณผู้ชม จะได้เห็นเปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย น่าจะหกโมงแล้วครับ อันนี้คือ มัวนี่คือฝุ่นนะครับฝุ่นฝุ่น เอ้ย ไม่เอาลากไม้นะครับ จะมืดแล้วจะมืดแล้ว นี่ เดี๋ยวดูตอนมืดอีกทีแล้วกันนะคุณผู้ชม ทำไม่ถึงหกโมงนะครับหกโมงน่าจะเลิกนะครับ เพราะว่าหกหกโมงยังไม่มืดนะครับ นี่ครับเขาเดินทำแนวไว้แล้ว เอ้ย โอ้ย ฟันแหลมขุดง่ายครับ แต่ว่าฟันแหลมมันจะหมดไวเนาะ มันจะพอแล้วนะครับ อ่ะน่าจะเลิกงานครับผมหกโมงแล้วครับตอนนี้ อ่ะเดี๋ยวจะ เลิกงานแล้วครับอันนี้หกโมงกว่าแล้วจะมืดแล้วครับแต่ว่า ก็ยังพอมองเห็นนะครับยังไม่ได้ถึงกับขั้นเปิดไฟนะครับ นะครับผม ยังไม่ถึงกับเปิดไฟนะครับ มาดูที่ว่าจะเปิดไฟหรือเปล่าเลิกงานแล้วครับ ยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวจะไป จอดแล้วครับคุณผู้ชม จะมืดแล้วแต่แต่กล้องในกล้องมันยังสว่างอยู่นะครับ ไปเลิกงาน อุ้ยทำไมเร็วจังอะ เลิกงานครับคุณผู้ชม อุ้ยแตกดังปึ๊กเลยอะ นี่ก็น่าจะเดินแนวไว้หรือเปล่า อ่ะเก๋าครับเก้าจะมืดแล้วครับ พาดูตอนมืดด้วยเลยเนี่ย รถก็จอดอยู่ตั้งไกลนะครับ โอ้เร็วมากเลยอ่ะ ความเร็วนี่สุดยอดเลยนะครับ อ่ะ โอ้ต้นไม้ต้นไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เล่นต้นไม้ครับนี่โอ้โห โอ้ ดูท่าดิ <laughs> กลับบ้านครับไม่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 ได้ไม่ได้กลับบ้านดิ เลิกงาน นอนบ่อครับนอนบ่อ เดินแนวไว้นะครับ โอ้ดูท่าเดินว่ะ น่าจะเดินแนวไว้นะครับ อุ้ยกระดก อันนี้ลอง ลอง ลองทางเดินนะครับ อ่านี้บรรยากาศเลิกงานแล้วครับคุณผู้ชม กำลังจะเลิกงานนะครับ กำลังจะเลิกงาน ปึ๊บปึ๊บ หายแล้วครับโอ้ เอส เอ็ม ครับ โอ้แต่งทางไปด้วยนะครับ เดินไปด้วย เร็วมากเลยคุณผู้ชม ไปครับดูนะครับท่าเดิน อ๋อ ไม่ได้เห็นตอนมืดแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเลิกงานก่อนเพราะว่าหกโมงมันยังไม่มืดไง ที่จริงอยู่นอกไอ้นี้ขนาดนี้ ทำตอนมืดก็ได้นะครับ ไม่รู้เขาจะไปจอดไหนนะ อันนี้รอยเขาตีป่ามานะครับ รอยตีป่า อ่าเดินครับเดิน ดูบั้นท้ายนะครับเวลาเดิน โอ้ท่อนไม้ใหญ่เลยอ่ะ นี่แถวนี้เป็นดินแบบดินป่าดินดำๆอ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้จอดไหนนะครับเอ้ย ปึ๊บ อ้าว อ้าวยังไงครับ จอดครับผม มองไม่เห็นนะครับ โอ้นี่เป็นคันดินเลยอ่ะผู้ชม อ่ะ มืดแล้วครับมืดแล้วไปครับไป เอาดูข้างล่างหน่อย ว่ามองไม่เห็นนะครับ อุ้ยมืดแล้วคุณผู้ชมมืดแล้วนะ แต่กล้องมันยังเห็นอยู่เลย เขาไม่รู้จอดไหนนะมันน่าจะจอดข้างบนหรือเปล่า จอดไหนครับ จอดไหนครับ จอดข้างบนเหรอ จะมืดแล้วคุณผู้ชม จอดข้างบนเลย โอเคครับเรียบร้อยครับผม จึ๊บ เรียบร้อยครับผมก็น่าจะจบแล้วนะครับ สำหรับวันนี้มืดแล้ว เราต้องกลับบ้านนะครับ รถจอดไกลมาก เรียบร้อยครับผมงานอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวต้องต่อพรุ่งนี้อีกนะครับ เราก็จะกลับบ้านนะครับจะมืดแล้วครับผม สวัสดีครับ